รีวิว Samsung Galaxy S21 FE 5G ถ่ายกลางคืนสวย สเปคครบ ราคาคุ้ม มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็นการรีวิวสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของเกิลในปี 2022 ปีเสือปีนี้เลยค่ะ กับแบรนด์แรกค่ะ แบรนด์ Samsung ซึ่งกันว่าน่าจะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกเลยที่ออกมาในปีนี้กับรุ่น Galaxy S21 FE 5G ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นใน S21 Series ที่เขาได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้มีความคุ้มค่ามากขึ้น ราคาก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่บอกว่ารุ่นธรรมดาจอเล็กเกินไป หรือว่ารุ่นพี่รุ่นท็อปเนี่ยหน้าจอใหญ่เกินไป หรือว่าเราเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะใช้สเปคดีสเปคครบขนาดนั้นเนี่ยกันว่ารุ่นนี้ Galaxy S21 FE 5G ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะสำหรับสายทางเดินสายกลาง ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แต่ว่ายังคงจุดเด่นของ S21 Series เอาไว้อยู่ ราคาก็คุ้มค่าค่ะ เริ่มต้นแค่เพียง 20,000 ต้นๆเท่านั้น อยากรู้แล้วว่าจะมีจุดเด่นอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ มาดูกันที่เรื่องแรกค่ะ เรื่องดีไซน์ของเขาค่ะ รุ่นนี้เป็นหน้าจอตรงขนาด 6.4 นิ้วค่ะ เป็นหน้าจอ Dynamic AMOLED 2X ค่ะ ที่มีการปรับปรุงขอบหน้าจอให้บางลง จะสังเกตได้เลยว่าขอบมันจะเล็กๆลง ไม่ว่าเราจะดูวิดีโอหรือว่าใช้งานหน้าจอการแสดงผลเนี่ยก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น เอาจริงๆอีกนิดนึงก็คือเต็มจอแล้ว ความละเอียดของหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยก็เป็น HDR10 Plus Refresh Rate เครื่องนี้ให้มาที่ 120 Hz ค่ะ ก็คือไหลลื่นไม่มีสะดุด Touch Sampling Rate ให้มาที่ 240 Hz ไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมก็สบายๆ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ส่วนกระจกหน้าจอของรุ่นนี้ให้มาเป็น Gorilla Glass Victus ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าจอในวงการสมาร์ทโฟนที่มีความแข็งแรงทนทานเลยค่ะ แล้วตอนที่ก็ได้เครื่องมาตอนแรกจับดูถือดูเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเบาๆ สบายๆ ค่ะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่าหนักเกินไปเบาเกินไป เพราะน้ำหนักของเขาให้มาที่ 177 กรัมเท่านั้น แล้วส่วนความบางค่ะดูเลย เครื่องนี้ 7.9 มิลลิเมตรเท่านั้น ให้พูดถึงดีไซน์ของเขานะกันว่ากันชอบมากๆเลยค่ะ ไม่ได้หนักเกินไป ไม่ได้เบาเกินไป แล้วก็ไม่ได้บางหรือไม่ได้หนามากจนเกินไป ก็ถือว่าสบายๆพอดีมือกำลังถนัดมือเลยค่ะ มาดูที่รอบตัวเครื่องกันค่ะ ถ้าทุกๆด้านซ้ายขวาบนล่างเนี่ยก็จะมีเสาสัญญาณอยู่ อันนี้เป็นเสาสัญญาณเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นที่เป็น 5G แล้วส่วนด้านหลังอันนี้ค่ะ ผิวสัมผัสเขาจะเป็นผิวด้าน แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ที่เรียกว่า Contour Cut ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ค่ะที่โมดูลกล้องแล้วก็พื้นฝาหลังเนี่ยก็จะเรียบๆเป็นพื้นระนาบเดียวกัน ไม่ได้ว่ากล้องเนี่ยนูนออกมาจากพื้นฝาหลังค่ะ แล้วส่วนขยับมาด้านล่างเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ Samsung อันนี้เนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่านะจะแอบรู้สึกว่าเป็นโลโก้ที่แบบ นูนๆขึ้นมาหรือเปล่า แต่ถ้าเราลองจับลองลูบลองถูดูเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเป็นโลโก้ที่แบบว่าเรียบๆเนียนๆจับแล้วไม่ได้มีความสะดุด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีไซน์ค่ะที่สวยดีเหมือนกันค่ะ และรุ่นนี้ค่ะเขามีให้เลือกด้วยกันถึง 4 สีค่ะ นี่เลยสีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่กันได้มาก็จะเป็นสีเขียว olive เขียวเหนียวซับต้อนรับปีเสือไปเลย เพราะเป็นสีใหม่ที่ออกมาเฉพาะรุ่นของ S21 FE 5G เลยนะ สีขาวก็ยังคงมีค่ะ สีกาไฟแล้วก็สีม่วงลาเวนเดอร์ก็มีค่ะ มาดูที่สเปคกันบ้างค่ะ รุ่นนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ One UI 4.0 บน Android 12 เวอร์ชันล่าสุดเลยค่ะ แล้วส่วนชิปเซตของเขาใช้เป็นชิปเซต Exynos 2100 Octa Core ค่ะ ก็เป็นชิปเซตตัวเดียวกันกับที่อยู่ในรุ่น S21 Ultra 5G รุ่นที่เป็นตัวท็อปสุดในปี 2021 นั่นแหละค่ะ แน่นอนเรื่องประสิทธิภาพ ความเร็ว ความแรงไม่ต้องห่วงระดับตัวท็อปแน่นอน ให้แรมมาที่ 8 GB ค่ะ ส่วนรอมมีให้เลือก 2 รุ่นด้วยกันค่ะ คือรุ่นที่เป็น 128 GB และ 256 GB ค่ะ รุ่นนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิมค่ะ แต่ว่าไม่สามารถใส่หน่วยความจำ SD card เพิ่มเติมภายนอกเข้าไปได้นะ แล้วก็รุ่นนี้เป็น Wi-Fi 6 Bluetooth 5.1 ค่ะ รุ่นนี้กันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 ค่ะ ก็คือสามารถทนน้ำที่แบบว่าเกิดจากการจุ่มลงน้ำภายใต้แรงกดดัน 1.5 เมตรค่ะ ในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาที อันนี้สามารถทนได้ค่ะ และส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้ค่ะ เขาให้มาที่ 4,500 มิลลิแอมก็สามารถใช้งานสบายๆทั้งวันได้ แล้วก็ยังรองรับการชาร์จไวที่ 25 วัตต์ ชาร์จไร้สายให้มาที่ 15 วัตต์ และที่สำคัญรุ่นนี้สามารถแปลงตัวเองให้เป็นแท่นชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นหูฟังไร้สายหรืออะไรอื่นๆเนี้ยเราก็สามารถเอามาแปะแล้วก็ชาร์จไร้สายได้เลยค่ะ และที่ว้าวมากๆของรุ่นนี้เลย เขามี Samsung DeX ค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับทีวีกับคอมได้แบบทั้งแบบมีสายแล้วก็ไร้สาย ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะ มาดูที่เรื่องกล้องกันบ้างค่ะ กล้องหลังเขาให้มา 3 เลนส์ให้มาทุกระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้อง wide 12 ล้านพิกเซล Ultra wide 12 ล้านพิกเซล Telephoto 8 ล้านพิกเซล ที่สามารถซูมได้ถึง 30 เท่าค่ะ ส่วนกล้องหน้าของเขาค่ะ เจาะรูตรงกลางจอด้านบนตรงนี้ให้ความละเอียดมาที่ 32 ล้านพิกเซล ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะ ที่เขาได้มีการพัฒนาปรับปรุงให้กับรุ่นนี้ มีความละเอียดของกล้องหน้าที่มากกว่ารุ่นก่อนหน้าอีกค่ะ และจุดเด่นที่เน้นๆเลยค่ะสำหรับกล้องของเจ้า Galaxy S21 FE 5G รุ่นนี้เนี่ยก็คือทั้งกล้องหน้ากล้องหลังทั้ง 4 เลนส์นี้เนี่ยสามารถรองรับการถ่ายภาพกลางคืนด้วย Night Mode ค่ะ ก็จะมีภาพที่สวยคมชัดมาก เพราะเขามี AI อัจฉริยะค่ะ ที่ช่วยรวมภาพทั้ง 14 เฟรมเข้ามาอยู่ใน 1 ภาพ ลด noise ลดเบลอให้ภาพคมชัด ไม่ว่าจะเอาไว้ถ่ายวิวหรือว่าถ่ายคนเนี่ยก็ภาพสวยคมชัดเหมือนที่ตาเราเห็นเลย ไปดูรูปที่เราถ่ายมากันค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะได้ skin tone ที่มีความเป็นธรรมชาติ มีการปรับผิวปรับหน้าของเราให้เรียบเนียนมากขึ้น แต่ว่าสีสันของเขาก็จะไม่ได้แบบว่าฉูดฉาดมาก ใครที่ชอบแบบภาพสีฉูดฉาดสดใสสดใสที่แบบมีความคมชัดของสีเยอะๆเนี่ย อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเอาไปแต่งภาพเพิ่ม ซึ่งการแต่งภาพของแต่ละคนเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะต้องไปแต่งภาพในแอปแต่งภาพ หรือบางคนแต่งนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไปปรับแต่งใน IG อย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ารุ่นนี้ S21 FE 5G รุ่นนี้ค่ะ สามารถปรับแต่งสีภาพในอัลบั้มรูปของเราได้เลย เข้าไปที่แกลเลอรี่ค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการปรับแต่งสี จากนั้นค่ะแตะไปที่ไอคอนดินสอหรือว่า edit แก้ไข จากนั้นค่ะแตะไปที่ไอคอนที่เป็นวงกลม 3 วงที่ซ้อนทับกันค่ะ เป็นฟิลเตอร์ แล้วเราก็เลือกเลยว่าจะเป็นฟิลเตอร์หรือว่า My Filter เขาก็จะมีสีสันให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สมมติว่าเราได้โทนสีที่เราชอบแล้วค่ะ เราก็สามารถเลือกปรับได้อีกว่าเราอยากได้โทนสีประมาณไหนเลือกได้เลยค่ะว่า0ถึง100เนี่ยเราจะปรับให้อยู่ประมาณ 50 ก็ได้อย่างนี้ หรือว่าเรามีโทนสีภาพอื่นๆ ที่เราถ่ายมาแล้วเราชอบ เราก็สามารถเอามาเลือกเป็นการคุมโทนให้กับภาพอื่นๆของเรา ก็เก็บไว้ใน My Filter แล้วก็เอามาใช้ในรูปอื่นๆต่อไปได้เลย ส่วนการถ่ายภาพในที่แสงน้อย เครื่องก็จะมีการปรับแสงปรับสีให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้เลยค่ะ แล้วสำหรับใครนะที่เวลาไปถ่ายรูปมาใช่ไหมคะแล้วก็ติดคนติดวัตถุข้างหลังโดยที่แบบเราไม่ต้องการเนี้ยก็สามารถลบได้ลบวัตถุลบคนนั้นได้ผ่านเครื่องนี้เลยไม่ต้องโหลดแอปเหมือนเดิมค่ะ เลือกไปเลยรูปที่เราต้องการลบ แล้วทีนี้แตะไปที่ไอคอนดินสอแก้ไขเหมือนเดิม แล้วก็แตะไปที่จุด 3 จุดที่มุมล่างขวา ทีนี้เลือกไปที่ตัวลบวัตถุค่ะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Object Eraser ค่ะ ทีนี้ค่ะก็จะไปแตะหรือลากหรือวงกลมบริเวณที่เราต้องการลบ แล้วเครื่องเนี่ยก็จะทำการประมวลผลแค่แป๊บเดียวค่ะ ลบให้เราแบบเนียนๆเลยแล้วส่วนใครที่ถ่ายภาพ portrait แล้วแบบอยากจะมีการปรับการเบลอให้เบลอมากขึ้นอะไรเงี้ยเลือกรูปที่เราถ่าย portrait มาค่ะ ทีนี้แตะเข้าไปที่เปลี่ยนเอฟเฟกต์พื้นหลัง เราก็เลือกระดับการเบลอได้ค่ะว่าเฮ้ยจะลดการเบลอไหมหรือว่าจะให้มันเบลอขึ้นก็เลื่อนไปเลยค่ะ แถบเขาก็จะมีตั้งแต่0ถึง7หรือว่าใครไม่ชอบรูปแบบการเบลอข้างหลัง เปลี่ยนแบบก็ได้เขามีทั้งแบบสตูดิโอมี spin ไหมหรือว่าซูมหรือว่าเป็น color point เลือกได้เลยค่ะ ถือว่าฉลาดอยู่ค่ะ อันนี้คือคนนะ อันนี้คือวัตถุนะ หรืออันนี้คือพื้นหลังนะ แล้วก็ขอบขอบตัววัตถุขอบขอบคนเนี่ย ก็ถือว่าแยกได้เนียน แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยละค่ะ ส่วนการถ่ายวิดีโอค่ะ รุ่นนี้สามารถถ่ายได้ 4K 60 เฟรม รองรับการถ่ายแบบกันสั่นด้วยค่ะ แต่ส่วนการถ่ายวิดีโอแบบตอนกลางคืนนะ กันว่ารุ่นนี้ก็อาจจะถือว่าถ่ายได้แบบดีในระดับที่มาตรฐานปกติทั่วไป ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวมากเหมือนตอนที่ถ่ายภาพนิ่งตอนกลางคืน อันนั้นอาจจะดูแบบภาพว้าวภาพสวยมากกว่า ส่วนเรื่องเกมค่ะ รุ่นนี้เครื่องเร็วเครื่องแรงจริงค่ะ แต่ก็อาจจะมีแบบว่าเครื่องร้อนๆนิดหน่อยเวลาที่เล่นไปสักพัก เล่นได้ทั้งระดับกลางระดับสูง ติดแค่อย่างเดียวค่ะที่เกิลบอกว่าเล่นไปสักพักแล้วเครื่องมันจะร้อน แล้วมันก็จะเกิดอาการแบบกระตุกกระตุกนิดๆลดประสิทธิภาพของเครื่องลงมานิดนึง เพื่อรักษาระดับความร้อนเอาไว้ แต่นี้เนี่ยก็ถือว่าปกตินะที่แบบว่าเราเล่นเกมไปสักพักเล่นเกมไปนานๆแล้วเครื่องมันจะร้อนขึ้นอุ่นขึ้น แต่มันไม่ได้แบบว่าน่ากลัวถึงขั้นร้อนจี๋จับไม่ได้ เอาไปเล่น ROV ระดับสูง 60 เฟรม อันนี้ก็เล่นได้สบายๆ ไม่มีสะดุด แล้วก็ถามถึงแบตตอนเล่นเกมเนี่ย เล่นไปสักพักเล่นไปนานๆเนี่ย แบตก็ลดลงไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ เอาอยู่เลย รุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆ ทั้งเรื่องของสเปคเอ่ย ราคาเอ่ยเขามี 2 รุ่นให้เราเลือกค่ะ ทั้ง RAM 8 GB ความจุ 128 GB ราคา 22,900 บาท และอีกรุ่นหนึ่งค่ะ RAM 8 GB เหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มความจุขึ้นมาเป็น 256 GB ราคาอยู่ที่ 25,900 บาท รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น S21 FE ได้หน้าจอที่ใหญ่กว่าเจ้า S21 ตัวธรรมดา แล้วก็ให้ refresh rate ขึ้นมา 120 Hz เท่ากับ S21 Plus เลย ชิปเซตก็เป็นชิปเซตตัวเดียวกัน เรื่องของกล้องความละเอียดก็คือดีไม่แพ้กับเจ้า S21 Plus แถมยังได้กล้องหน้าที่มีความละเอียดเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ สายเซลฟี่ต้องชอบแน่เลย แล้วก็ใครที่เป็นสายทำงานหรือว่าใช้งานหนักๆนะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าแบตอึดใช้ได้เลยกันว่ารุ่นนี้คุ้มมากๆค่ะกับ Galaxy S21 FE 5G และสำหรับใครที่สนใจเจ้า Samsung Galaxy S21 FE 5G รุ่นนี้นะคะ ตอนนี้ค่ะเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยค่ะ ตอนที่ 1 ค่ะ ได้รับของสมนาคุณมูลค่า 8,160 บาท ก็จะมีทั้งประกันเครื่อง 2 ปี ประกันจอแตก 1 ปี มีเครื่องดูดฝุ่น Robot Vacuum ES 250มี Power Bank 10,000 มิลลิแอมค่ะ แล้วต่อที่ 2 ผ่อนสบายๆ 0% นาน 24 เดือนกับธนาคารที่ร่วมรายการ ต่อที่ 3 สามารถแลกรับเครดิตเงินคืนได้สูงสุด 15% กับธนาคารที่ร่วมรายการเหมือนกัน ต่อที่ 4 สามารถแลกรับส่วนลดค่าเครื่องได้ 7,000 บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่กับ True Move H และต่อที่ 5 ต่อสุดท้ายค่ะช็อปดีมีคืน สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30,000 บาท และยังสามารถได้คืนภาษีได้สูงสุด 1,500 บาท โปรโมชั่นดีๆ ขนาดนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ โอ้โห ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลยค่ะสำหรับสเปคดีขนาดนี้เนี่ย เทียบเท่ากับ Galaxy S21 Plus เลย แล้วก็โปรโมชั่นดี ๆ แบบนี้เนี่ย ต้อง Galaxy S21 FE 5G แล้ว และใครที่อยากได้นะคะ สามารถซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือว่าสามารถช็อปสบาย ๆ ออนไลน์ได้ที่ www.bnn.in.th ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกิ้ลแล้วก็ทีมงาน BaNANA ของเราด้วยนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เย้